บ่นึกว่าอย่างไรบ่าวบอยซื้อมาให้ นี่แหละพี่น้องเลย เราก็ได้ซื้อสินมาสินนักเรียนนี่แหละ น้องเพิ่นก็ได้ดีใจพาเถอะ นี่แหละน้องเสือขาวน้ำ เสือจากพื้นเนี่ยสองพื้น อืมนี่แหละพี่น้องเลย เสือขาว ทางน้องฟ้ากะ ทางบ่าวบอยก็ซื้อให้อย่างละ สวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ วันนี้เราก็อยู่อยู่ที่บ้าน กุดบอนเมืองจำพรนี่แหล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะมาเมื่อนี้เราก็สิได้มา เอาเครื่องมาให้น้องผาเนาะมื้อนี้ก็ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นได้ให้บ่าวบอยมาทำภารกิจเนาะซื้อเครื่องซื้อของมามอบให้น้องผานี่แหละพี่น้องเอ้ยทาง บ้าน กุดบอนพี่แหละพี่น้องเอ้ยทางบ่าวบอยก็ได้เดินทางเข้ามาฮอดเฮือนฮอดซานพอดีเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ สิได้ซื้อของมาให้ทางน้องผาเพิ่นเนาะผู้ใหญ่ใจดี ท่านหนึ่งอะไรเพิ่นบอกออกสื่อออกนามเนาะแต่ขอขอบบุญขอบคุณนำเด้อ ขอให้เจ้ามันอยู่ดีมีแฮงความเจ็บจะได้ความไข้จะมีเนาะ พี่น้องเอ้ย ทางบ่าวบอยก็สิได้เดินทางเข้ามาหาทางน้องเพิ่นเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ได้ซื้อเครื่องซื้อของมาให้น้องเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะซื้อพวกมิกพวกปึ้มพวกสอนี่แหละชุดนักเรียนนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ได้ชื่อเข้ามา ให้ทางน้องผานี่แหละทางผู้ใหญ่ใจดีจากต่างประเทศผู้ใดพี่น้องเลยเนาะ ทางบ่าวบอยก็จะได้เดินทางเข้าไปพูด คุยกับน้องเพิ่นเลยเนาะก็สิบ่เว้าหลายก็สิบ่เสียเวลาเนาะ อ่ะไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยทางน้องผาเลยพี่น้องเอ้ยโดย ไป ฮอดน้องผาพอดีพี่น้องเอ้ยป้า เถอะ สบายดีน้องผา อืม มาวันนี้ก็ได้ของนี่แหละพี่น้องเอ้ยของมามอบให้น้องผา มีหยังในเด้นี่เนาะ น้องผามีหยังแน่นี่นะ
มีเสื้อ
จะเอาออกมาให้เบิ่งดูว่ามีหยังแน่นี่
มีเสื้อเฮียนกับสิ้นแล้วก็เกิบ
อันนั้นเสือป่ะ อ๋อ
แล้วก็ใน
มิก
ปึ้ม
อ๋อ
เป๋า
กระเป๋า
ไข่มี
ไข่มีเนาะพี่น้องเอ้ย
โดย
นี่ไงป้าเถอะ ทางน้องผาดีใจป่ะนาง
โดย
ดีใจ
โดย
อ๋อที่ได้เสือได้สิ้นที่ได้ไปโรงเรียนเลยเนาะ
โดย
สิ้นนี่ก็ สองพื้นพี่น้องเลย เนาะสิ้นสองพื้นเสือ สิ้นสองพื้นเสื้อขาวสองพื้นพี่น้องแล้วก็ มี ปึ้มนี่แหละโหลหนึ่งพี่น้องเลยนี่ เนาะ ทางผู้ใหญ่ใจดีจากต่างประเทศไปเลยพี่น้องเลยเพิ่น ให้บ่าวบอยมา ให้น้องผานี่แหละพี่น้องเอ้ยแล้วก็มี มิกเนาะ กระปุกหนึ่งพี่น้องเอ้ยแล้วก็ ถุงมือถุงถุงถุงเท้าแล้วก็รองเท้าเนาะพี่น้อง ซื้อให้น้องผานี่เนาะ ผู้ใหญ่เชนเนี่ยนะถึง รองเท้านี่แหละ แล้วก็กระเป๋าพี่น้องเลย แล้วก็ เงินเหลือเล็กๆน้อยๆบอกว่าก็ได้ซื้อไข่ ไข่ ไข่ไก่พี่น้องเลยแล้วก็ มาม่าเนาะ ซื้อมามอบให้น้องผาเพิ่นพี่น้องเลยป้า เถอะ น้องผาดีใจเนาะที่ได้ของพี่น้องเลย เจ้ากินข้าวกินน้ำหรือบ่
โดย
ข้าวกินน้ำแล้วอ๋อ ทางน้องผาเพิ่นก็กินข้าวกินน้ำแล้วพี่น้องเลยเพราะว่า ก็ ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ที่ได้มา เชื่อใจของบ่าวบอยที่เนาะมอบเงินมอบคำให้แต่ก็ฝากให้บ่าวบอยทำบุญ ด้วยสิ่งที่ ปรารถนาที่เพิ่นอยากให้ซื้อ ให้น้องผาเพิ่นอะไรพี่น้องเลยเนาะ ทางน้องผาก็ดีใจ เคยได้บ่น้องอ่ะ
บ่
บ่เคยได้
โดย
โอ้ หาได้ครั้งแรกนี่บ่
โดย
โอ้ ตื่นเต้นบ่
โดย
อืมตื่นเต้นดีใจพี่น้องเลยทางน้องผาเพิ่นก็ได้ นี่แหละของ เนาะ
โดย
ทางน้องผาก็ได้ ก็ได้ดีใจที่ได้ ของ ที่จากผู้ใหญ่ใจดีนี่แหละพี่น้องเอ้ยก็ได้มาเมื่อนี้ก็ได้หลายอย่างเลยพี่น้องเอ้ยทางน้องผากัน นี่แหละเนาะก็ สุดนักเรียนของน้องเพิ่นอยากได้เลยพี่น้องเอ้ยก็ได้ครบเป็นที่เรียบร้อยเนาะบ่าวบอยได้ชื่อมาให้ก็ ดีใจน้ำน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยที่มี ของ จากผู้ใหญ่ใจดีที่มามอบสุดนักเรียนให้แล้วก็เสื้อผ้าหน้าแพรนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เสื้อผ้าแล้วก็สิ้นของน้องเพิ่นน่ะอย่างละสองผืนนั่นแหละทั้งหมดนี่ก็ ว่าไปล้านกว่านิดๆนึงพี่น้องเอ้ยเพราะว่าของทุกอย่างมันก็แพงเนาะ ล้านสองล้านสองสามแสนนี่แหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ก็เหลือ ประมาณ แสนหนึ่งนี่แหละก็สิมามอบให้น้องผานำพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เหลือเล็กๆน้อยๆเนาะ ก็ เพราะว่าทางบ่บอยก็ ให้น้องผา ซื้อของให้น้องเพิ่นพอได้ ไปโรงเรียนนี่เนี่ยป้าเถอะ สิได้เข้าเมื่อใกล้สิใกล้เข้าแล้วบ่โรงเรียนนะ
โดย
เดือนไหนนั่นล่ะ
เดือนเก้า
เดือนเก้าเลยบ่โอ้เดือนสิเข้ามานี่แหละเนาะ อืมทางน้องฟ้ากับเดือนสิเข้ามาก็สิได้เข้าเลยพี่น้องเอ้ย นุ่งได้บ่สิ้นนี่นุ่งให้เบิ่งดูสิ้นกับเสื้อ ลองนุ่งมึงตู้นางโอ้สิ้นสองผืนพี่น้องเอ้ย นุ่งให้ ลูกรถนะ นุ่งให้ทางผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่ง สิพอดีบ่นึกว่าอย่างไรบ่าวบอยซื้อมาให้ นี่แหละพี่น้องเลย เราก็ได้ซื้อสินมาสินนักเรียนนี่แหละ น้องเพิ่นก็ได้ดีใจพา ท่า นี่แหละน้องเสือขาวนะ เสือจากพื้นเนี่ยสองพื้น อืมนี่แหละพี่น้องเลย เสื้อขาว ทางน้องพาค่ะ ทางบ่าวบอยก็ซื้อให้อย่างละ เสื้อขาว สองโต จินสองพื้นเกิบคู่หนึ่งพี่น้องสมมติ เขียน แล้วก็มิกเนาะ ก็ได้ซื้อมาให้น้องผาเนี่ย พอดีบ่นาง
โดย
ลูกมึงดู นี่แหละพี่น้องเลยทางน้องผาก็ได้ นี่แหละพอได้ล้างนางรอดบาทนี่ อืม ดีใจที่ได้ชุดงามมาเก็บไว้บาทนี่ตอนน่ะ เก็บไว้ก่อน นี่แหละพี่น้องทางน้องฝั่งเขาจะควมวันนี้ก็ บ่ได้ไปหากินยังว่าวันนี้ฝนตกเนาะ อื
โดย
ม ฝนตกหมดมือพี่น้องแต่คืนนี่เพิ่นเล่นเนาะ โอ้ทางน้องผาก็ฝนตกตั้งแต่คืนนี่แหละพี่น้องเลย
โดย
เพราะว่า เพิ่นก็ได้นุ่งเสื้อขาวส่งขาวให้เบิ่งแล้วพี่น้องเลยเนาะก็พอดีงามนั่นแหละ น้องเพิ่นไปเลือกเองนั่นแหละเมื่อวานเนี่ยเนาะก็พาน้องเพิ่นไปตลาด เนาะ ก็ได้มาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งกับผู้ใหญ่นั่นแหละ ใจดีที่ช่วยเหลือน้องเพิ่นนั่นแหละเนาะพี่น้องเอ้ยการนี่แหละใครก็ แตะหนึ่งทางบ่าวบอยซื้อมาม่ากับแก๊สหนึ่งซื้อมาให้น้องเพิ่นพอได้กินพี่น้องเลย เนาะ ก็ ก็ขอขอบบุญขอบคุณนำเนาะขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ได้ไหม อ่ะให้น้องผาขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องเลยเนาะที่ซื้อของให้ทางน้องผานี่แหละนี่เนาะ ก็หลายอย่างอยู่พี่น้องเลยชุดนักเรียน แล้วก็มาม่า กับไข่เนาะก็ซื้อให้น้องเพิ่นกินอ่ะให้น้องผาขอบคุณเพิ่นได้ไหม
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ชื่อสื่อนักเรียนเนี่ย
ให้น้องผา
ให้น้องผา
ให้เจ้าอยู่ดีมีแรง
ขอให้ให้ให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งให้ร่ำให้รวย
อืม
ให้หั่งให้มี
อืม
ให้อยู่ดีมีแห้ง
อืม เงินที่เจ้าซื้อให้ข่อยมื้อนี้ขอให้เจ้าไหลไปหาเจ้าเป็นหมื่นเป็นแสนเขาว่า
ให้เจ้าเอาเงินให้คอยให้ให้ได้มาเป็นหมื่นเป็นแสน
อืมให้เจ้าอายุมันคนยืนความเจ็บอย่าได้
ให้เจ้าให้มันคนเยอะให้ความเจ็บบ่ให้ได้
ความไข่ไว้มี
ความไข้บ่ให้มี
อืมให้นี้มีแต่ความสุขความเจริญ
ให้จะมีความสุขให้เจริญ
อืมสุขภาพแข็งแรงเด้อพอเด้อ
สุขภาพแข็งแรงเด้อพ่อเด้อ
อืม ขอให้เจ้ามีแต่คิดอย่างไรขอให้ได้สิ่งนั้นนะ
คิดจังใดขอให้ได้สิ่งนั้น
อืม อ่ะทางน้องเพิ่นก็อวยพรบ่ค่อยเป็นเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ว่ากันก็ทางบ่บอยเนี่ยขอขอบบุญขอบคุณนำเนาะทางผู้ใหญ่ใจดีที่ช่วยเหลือน้องผามื้อนี้ก็ขอให้เจ้ามีแต่ความสุขความเจริญเนาะคิดอย่างไรขอให้ได้สิ่งนั้นสมบัติปรารถนานั่นแหละพี่น้องเอ้ยคิดเงินขายได้เงินคิดทองขอได้ทองเนาะที่ช่วยเหลือชำนี้ก็ขอให้กลับไปหาเจ้าพันเท่าแสนเท่าพอแหละเนาะพอเนาะขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงเนาะขึ้นอยู่เป็นห่มโพห่มใช้ให้ลูกให้หลานอายุมันคนยืนเด้อพอเด้ออ่ะทางบ่บอยกะเว้ากับบ่ค่อยเก่งไปได้เนาะกะอวยพรให้พอชำนี้พี่น้องเอ้ยกะมีเงินอยู่เหลืออยู่เล็กๆน้อยๆในสิมอบให้น้องผาเนาะหนึ่งแสนกีบนี่เนาะอ่ะ
โดยขอบใจ
อืมเนาะขอบใจทางพ่อเพิ่นเนาะทางน้องผากับเพิ่นกันยังเว้าบ่ค่อยเก่งเนาะกับภาษาเด็กน้อยนะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ขอขอบคุญขอบคุณนำผู้ใหญ่ที่มอบเงินแล้วก็ซื้อเครื่องซื้อของให้น้องผานั่นแหละก็ขอให้มีแต่ความสุขเนาะผู้ใหญ่เพิ่นก็บ่ได้ออกสื่อออกน้ำดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางน้องผาก็ได้ของแล้วก็ดีใจเนาะโอ้ตื่นเต้นอยู่บ่คิดอยู่บ่ว่าสิได้ของ
โดย โดย โดย
เคยคิดบ่ได้สิได้ของ
บ่
บ่เคยคิดอ๋อบ่เคยคิดบัดได้มาแล้วก็ตื่นเต้นรักษาไว้เด้อเพิ่นซื้อให้เด้อตัวใดเพิ่นซื้อให้ก็เจ้ารักษาไว้
โดย โดย โดย
อืมคันว่าเพิ่นสิเอาเจ้าไปอยู่นำเจ้าสิไปบ่
บ่อยู่นำตาน้ำยาย
โอ้อยู่นำตาลำยายคันเพิ่นหักเพิ่นแพงก็โทรมาลิ้นเนาะหัวนำได้
โดย โดย
อ๋อเจ้าก็สิคุยอยู่บ่นำเพิ่นถ้าเพิ่นอยากคุย
โดย
อ๋อเพิ่นก็อยากเพิ่นน้องผาก็อยากคุยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าคันว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยากคุยนำน้องผาก็ได้เนาะ
โดย
อืมทางพ่อเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยทางพ่ออยู่ต่างประเทศนั่นแหละที่ซื้อเครื่องของให้ทางน้องผานั่นแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางน้องเพิ่นก็เว้าก็บ่ค่อยเก่งพอได้ดอกเนาะก็นี่แหละพี่น้องเอ้ยก็ดีใจนำน้องเพิ่นที่ได้ของนี่แหละเป็นเป็นสิ้นเป็นหยังก็หลายอย่างอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยชุดนักเรียนเพิ่นนั่นแหละของที่ใช้ในโรงเรียนเนาะ
โดย
อืมได้มาเจ้าก็เก็บไว้เจ้าก็เอาไปก็ใช้ไปรักษาไว้ของเพิ่นที่ชื่อให้เฮาเนาะ
โดย
เฮาได้มีโอกาสเลยพี่น้องเอ้ยก็ได้ไปโรงเรียนก็เบิ่งดูแลเอานั่นแหละของที่เพิ่นซื้อให้เนาะ
โดย
ก็ดีใจนำน้องเพิ่นที่ว่ามีผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้ก็ขอบบุญขอบคุณนำนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะทางผู้ใหญ่ก็ได้ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งนั่นแหละเนาะสุขภาพแข็งแรงร่างกายก็ให้ ความเจ็บจะได้ความไข้จะมีอะไรเพิ่นก็ได้ขอให้สุขภาพเพิ่นแข็งแรงเนาะให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงนั่นแหละ เงินคำก็ขอให้เพิ่น ไหลเข้าให้หาเพิ่นพันเท่าแสนเท่านั่นแหละขอให้ ไหลเข้ามาคือน้ำนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นคิดจังไดขอให้เพิ่นได้สิ่งนั้น ก็สมวาดปรารถนาจิตใจของเพิ่นที่ทำบุญมาวันนี้ก็ทำบุญมาช่วยเหลือนางน้องเพิ่นก็ดีใจน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่าวบอยก็คุยบ่ค่อยเก่งก็ขอขอบบุญขอบคุณนำ ผู้ใหญ่ จากต่างประเทศพุ่นแหละเนาะเพิ่นก็บ่ได้ออกสื่อออกเสียงนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็ขอขอบบุญขอบคุณนำถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อผู้ใหญ่ใจดีก็ได้เนาะ ทางน้องผาก็ได้ เจ้าได้เงินแสนหนึ่งเจ้าจะไปซื้อหยัง
อืมเทื่อก็ซื้อของกินเทื่อก็บ่ซื้อ
อ๋อเก็บไว้ไปโรงเรียนบ่
เมีย โดย
อ๋อใกล้สิเข้าโรงเรียนแล้วเก็บไว้ก่อนเนาะเวลาไปโรงเรียนพอได้ซื้อบ่ได้เบิ่งปากเบิ่งงานนั้นหมู่พี่น้องเอ้ย ทางน้องผาในเพิ่นก็ดีใจพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปซื้อ ของกะนี่แหละเพิ่นก็ได้กระเป๋าก็ได้แล้วพี่น้องเอ้ยสิ้นเสื้อผ้านั่นแหละทางบ่บอยพาน้องเพิ่นไปซื้อแต่ก็ซื้อของนักเรียนนั่นแหละให้ทางน้องเพิ่น ใช้จ่ายเนาะ ใช้เวลาไปโรงเรียนอะไรก็เก็บไว้น้ำเนาะแล้วก็ตัวใดเอาไปเขาใช้บ่หมดก็เก็บไว้ก่อนมันหมดเฮาก็ค่อยเอาไปอีกเนาะ
โดย
อืมกะพวกไข่พวกมาม่านี่เปล่ากะ ต้มกินลวกกินทอดกินนั่นแหละเนาะ อื
โดย
มทางมาม่าก็มีพี่น้องไอ้ให้น้องผาท่านทางลวกกิน ต้มกินในเนาะทางผู้ใหญ่ใจดีกับเมื่อนี้กับบ่บอยได้ทำภารกิจสำเร็จรุ่ล่วงเลยเด้อผู้ใหญ่ใจดีก็ได้เนาะ ทางบ่บอยก็ได้ ขอบบุญขอบคุณเนาะทางผู้ใหญ่ จากต่างประเทศพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย ก็ดีใจเนาะที่ได้มามอบของให้น้องผาเมื่อนี้ก็ได้ ก็โอ้ จิตใจก็ ชุ่มชื่นอะไรพี่น้องเอ้ยได้มามอบของได้มาทำบุญให้ทางน้องผานั่นแหละเนาะ ก็ พ่อเจ้าก็โทรมาอยู่บ่
โดย
โทรมาได้คุยอยู่บ่
โดย
อ๋อเพิ่นก็บอกเพิ่นเว้าใส่เพิ่นพังก็บ่
โดย
โอ้ว่าสิมี ไอ้บอยได้มาซอยเฮาแล้วเดี๋ยวท่านจังซี่ติ
โดย
จากผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
โดย
สิได้มาซอยน้องผามานี่พี่น้องไอ้พอทางน้องผาก็ดีใจนำน้อง เก็บไว้ก่อนเงินนะเก็บไว้ใช้ในกระเป๋าเจ้าก็ได้ในกระเป๋าเสื้อขาวเจ้า นี่เนาะ ทางน้องผาก็ได้พี่น้องไอ้นั่งดีๆได้ละ นี่แหละทางน้องผาก็ได้พี่น้องไอ้เพิ่นก็ อยู่กับตากับยายมื้อนี้ยาย หาหยังให้กินข้าวๆนะ
อืมต้มปลาเดี๋ยวแกงแกงปลาแล้วก็เจียวปลา
อืมต้มปลาแกงปลา ต้มปลาแกงปลาเนาะกะเพิ่นกะไปตึกเอานี่แหละเนาะอืมเพิ่นไปหาอยู่กับยายกับตา
โดย
กะพอได้อยู่ได้กินนี่แหละเพิ่นก็ได้เนาะทางน้องผาก็ได้ แต่ละมื้อก็ไปหาหน่อไม้หน่อเต่าไปขุดแมงจิหลอก็ไปขุดอยู่บ่
โดย
อืมมื้อนี้ฝนตกคือควยแมงจิหลอก็สิยากแน่แหล้วเนาะ
โดย
อืมเพราะว่ามันบ่ค่อยออกมาพี่น้องเพราะว่ามันยังบ่ได้อ้นเพราะว่าฝนตกลิ้นอยู่คืนนี่ก็ฝนตกหมดคืนนั่นแหละเพราะว่าทางน้องผาก็หากินหาอยู่นี่แหละมื้อนี้ก็ฝนตกอาจสิบ่ได้ไปมื้อนี้เนาะล่ะ
โดย
อืมทางน้องผาก็สิบ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอยู่เฮือนกับตาอยู่ให้อยู่นากับตากับยายนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเพิ่นก็อยู่ทางให้ทางนาเพิ่นนี่แหละเพิ่นก็มาอยู่นะข้าวน้ำนี่ก็งามอยู่ว่าล่ะ
โดย
อ๋อก็ได้ใส่ผูอยู่บ่
อืมบ่มีเงินก็บ่ใช้มีก็ใช้
อ๋อมีก็ได้ใส่บ่มีก็บ่ได้ใส่
โดยใช้เทื่อละน้อย
อ๋อ อืมถ้าเรามีเราก็ได้ใส่แน่เนาะถ้าบ่มีก็ปีหนึ่งนี่ก็กุ้มอยู่กุ้มกินอยู่พวกเขาค่ะ
โดย คุ้มกินบ่หลายดอก
อืม
บางเทื่อก็บ่กุ้มครอบครัว
อ๋อเถื่อกับกุ้มครอบครัวอ๋อ
โดย
เขามาพออยู่พอกินเนาะอื
โดย
มบัดนี้ทางน้องผานี่ก็ได้อุปกรณ์แล้วก็ยังขาดนี่การศึกษาเพิ่นก็ได้หมดแล้วเนาะพี่น้องนะก็ยังถ้ามีคนอยากช่วยเหลือทางน้องผาก็ติดต่อมาได้อีกเด้อน้องผาก็ยังขาดยังอยู่นั่นล่ะยังอยากได้ยังอีก
รถถีบ
ยังอยากได้รถทีบ
โดย
อ๋อยังอยากได้รถทีบไปโรงเรียนเนาะ
โดย
ทางน้องผาเพิ่นก็ยังขาดอยู่พี่น้องเลยเนาะถ้า เอฟ ซี ท่านใดหรือว่าผู้ใหญ่ท่านใดเห็นบ่าวบอยลงคลิปไปแล้วอยากช่วยเหลือทางน้องผาอีกก็ได้พี่น้องเอ้ยเล็กๆน้อยๆสมทบกันนะหรือว่าจะซื้อมาม่าปลากระป๋องของอยู่ของกินให้น้องเพิ่นก็ได้เนาะเพราะว่าน้องเพิ่นก็ยังขาดอยากได้รถทีบนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นก็อยากได้เพราะว่าปั่นไปนั่นแหละบ่มีรถทีบได้ชุดเสื้อผ้าแล้วก็ยังรถทีบเนาะก็โรงเรียนก็ไกลเนาะ
โดย โดย
โอ้ฉันแต่ละเถื่อนี่ก็ต้องย่างไปอ๋อข้ามน้ำข้ามน้ำข้ามน้ำบ่โรงเรียนบ้านเจ้านะโอ้
โดย โดย
ไปเวลาน้ำหลายได้ได้ไปอยู่บ่
บางเทื่อก็บ่ได้ไป
โอ้น้ำหลายก็บ่ได้ไปกับน้ำบกยังได้ไป
โดย
อื
โดย
มตั้งใจเฮียนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
เจ้าก็ตั้งใจเฮียนตั้งใจอ่าน
โดย
เฮียนให้มันเก่งๆปีนี้สิได้มักซิบอีกบ่หรือว่าอย่าบอกว่าปีนี้เฮียนบ่เก่งอีกนี่
โดย เก่ง
อืมเก่ง
เทื่อก็ได้มาเก้าแน่แต้มฮู้
อืมเที่ยก็ได้มาเก้าแต้มฮูปได้มักซิบเนาะ
โดย
เออตั้งใจเฮียนให้เป็นสิได้มาช่วยตากับยายเวลาเก่งนี่อะไร
โดย
จะเฮาจะได้ไปเฮียนหัดเฮียนนี่กะเออไปทำงานอยู่หัดอยู่นี่กะพอได้ว่าอ่านได้เขียนเป็นได้นางเอ้ย
โดย
เออเจ้าตั้งใจเฮียนโลดเพราะว่าบ่อยากให้ไผตัวไผต้มเฮา
โดย
อืมเฮาก็ต้องศึกษา หำเฮียนตัวใดเฮาบ่ฮู้เฮาก็ถามเพิ่น
โดย
อืมเฮาต้องกล้าปากกล้าเว้ากล้าถาม
โดย
มันอยากสิเป็น ถ้าเฮาบ่ฮู้จักหยังเฮาบ่ถามไปเลยเฮาบ่เป็นเฮาบ่จักเฮาบ่เก่งนี่ล่ะ
โดย
อืมเนาะหรือว่าท่านใดอยากช่วยเหลือทางน้องผาอีกก็ได้พี่น้องเอ้ยก็ยังน้องเพิ่นก็ยังอยากได้อยู่เนาะก็รถถอกรถถีบนั่นแหละเนาะก็ยังขาดรถถีบอยู่ไปโรงเรียนก็ย่างไปนั่นแหละมันก็โรงเรียนก็บ่ได้อยู่กับบ้านเนาะ
โดย
มันอยู่อีกคนละบ้านบ่
โดย
โอ
อยู่บ้านเหนือภูไก
้ โอ้อยู่บ้านเหนือมันมีฮอดห้องปอหยังแหละน้องล่ะ
ปห้าปสี่ปหนึ่งปสองปเกียน
ปห้าสูงสุดฮอดปห้าบ่
โดย
โอ้คันคันสิต่อมหนึ่งนี่ไปเรียนที่ไสแหละ
มหนึ่งบ้านลาวพู้น
อ๋อมหนึ่งต้องไปเรียนบ้านเรา
โดย
โอ้เรียนห้องห้องปห้าปีหน้านี่ก็ได้ขึ้นปสี่เด้อเนาะเจ้าอ๋อขึ้นปสี่พี่น้องเอ้ยทางน้องผาปีหน้าก็ได้เพราะว่าทางปห้าก็ได้ขึ้นปสี่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะนี่แหละทางน้องผาก็ดีใจน้ำน้องเพิ่นเนาะอ่ะทางบ่าวบอยก็ทำภารกิจสำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ยก็ขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ดีใจน้ำน้องผานี่แหละถ้าบ่าวบอยลงคลิปท่านใด
โดย
เอฟ ซี ท่านใดหรือว่าผู้ใหญ่ท่านใดอยากเห็นอยากช่วยเหลือน้องผาเพิ่มเติมก็ติดต่อทางเขาทางบ่าวบอยได้พี่น้องเอ้ยทางน้องผาก็ยังขาดอยากให้จักรยานอยากได้รถถีบนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่าเพิ่นก็อยากได้ปั่นไปโรงเรียนนั่นแหละเพราะว่าอุปกรณ์การเรียนเพิ่นก็ได้ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะก็ยังขาดรถถีบครับพอได้ปั่นไปโรงเรียนเนาะ
โดย
อ๋อได้ปั่นไปโรงเรียนทางมื้อนี้ก็ทางน้องผาก็อยู่ให้อยู่นานแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่ได้ไปหาอยู่ก็กินแต่เก่าก็ไปแล้วเนาะ
โดย
อ๋อมื้อนี้เพิ่นบ่ได้ไป
น้ำมันหลาย
น้ำมันหลายน้ำแน่อ๋อ
โดยก็เลยบ่ได้ไป
โดยโดยโดย ไปหาคุณมันจะรอจะห้อยกับบ่มีเลยพี่น้องเพราะว่ามันบ่มีควยมันเนาะ
โดย
อืมกะ สิได้ลาพี่ลาน้องก็ทำภารกิจเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางบ่าวบอยก็ได้มาซื้อเครื่องซื้อของให้ผาน้องผาก็ได้ขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่อยู่ต่างประเทศพุ่นแหละใจดีทั้งพ่อเพิ่นพี่น้องเอ้ย เนาะ ทั้งพ่อเพิ่นก็ หักแพงน้องผาอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็ น้องผาก็คันว่าพ่อเพิ่นอยากคุยนำน้องผาก็โทรมาคุยได้เนาะ
โดย
อืมทางน้องผาก็สิคุยนำเพิ่นเจ้าเว้าเป็นบ่นำเพิ่น
โดย
อ๋อ เว้าเป็น
โดย
แต่ว่าก็สิเอาน้องผาไปอยู่นำนี่ก็บ่ได้เนาะน้องผาคิดฮอดยาย
โดย
อ๋อเป็นห่วงยาย
โดย
อ๋อคันเป็นลูกเป็นเต้าเป็นลูกเป็นหลานก็โทรมาเล่นมาหัวนำได้เนาะ
โดย
อืมหักแพงคือเก่า
โดย
อืมได้ยินแล้วเนาะผู้ใหญ่ใจดีก็ได้ อ่าทางบ่าวบอยก็ ทำภารกิจ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะ ถ้าพูดผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน เนาะ ทางบ่าวบอยก็สิได้ลาพี่ลาน้องเพียงเท่านี้ถ้าบ่าวบอยเห็น ถ้าบ่าวบอยลงคลิปไป เอฟ ซี หรือว่าผู้ใหญ่ท่านใดเห็น อยากช่วยเหลือทางน้องผาก็ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าติดต่อเข้ามาได้เพราะว่าน้องผานี่ก็ อยากได้อุปกรณ์หลายๆอย่างอยู่พี่น้องเอ้ยทั้งว่าตะกี้ก็ แม่ก็ทิมไปแต่น้อยๆพอเลยเนาะ
โดย
อ๋อแม่ก็ทิมไปอยู่น้ำพ่อกับยายของมือนี่อยู่พ่อครับ ย่าเนาะอื
โดย
มก็พอได้เฮียนขอขอบคุญขอบคุณเนาะ ก็สิได้ลาน้องผาลงไปพี่น้องเอ้ย เพียงเท่านี้ ทางน้องผาก็สิได้ลาพี่ลาน้องเนาะสบายดีนั่นล่ะ
สบายด
โดี ย เนาะนี่แหละพี่น้องเอ้ยของ ขอขอบคุญขอบคุณเนาะผู้ใหญ่ใจดีที่มาช่วยเหลือน้องผามื้อนี้ก็ มีแต่ความสุขความเจริญคิดอย่างไรขอให้ได้สิ่งนั้นสมหวังปรารถนาเนาะ คิดเงินให้เงินคิดทองขอให้ได้ทอง ให้สุขภาพเจ้าแข็งแรงเด้อพอเด้อเนาะ อ่าทางบ่าวบอยก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ก็ขอกราบคำว่าสวัสดีและสบายดี โดย